สวัสดีค่ะ แรนดอมวันนี้ก็คือ มีเรื่องสำคัญที่คุณจะต้องรู้ตอนนี้ ก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ ทำความรู้จักกันก่อนนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ พลังงานแรกคือ The High Priestess ค่ะ ผู้รอบรู้ผู้เก่งกาจ และคนสวยคนหล่อค่ะ ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการที่มีเสน่ห์มากเลยนะคะคุณน่ะ ใครๆก็ชอบ ใครๆก็อยากเข้ามาคุย ใครๆก็อยากคบหา ใครๆก็อยากจะ อยากจะเป็นเพื่อนด้วย ว้าว หนึ่งถ้วย เป็นช่วงของการที่จะได้รับข่าวดีสิ่งดีๆค่ะ คุณน่าจะได้รับข่าวดีสิ่งดีๆมาก่อนหน้านี้แล้วนะ อืม เรื่องอะไรเอ่ย ดูต่อนะคะว่าเรื่องอะไร สามเหรียญค่ะ อืม พลังงานของคนที่มีความมุ่งมั่นค่ะ พลังงานของคนที่มุ่งมั่นที่จะทำงานให้ประสบความสำเร็จ และกำลังจะมีสิ่งดีๆข่าวดีๆ เข้ามาหาคุณในตอนนี้เลยนะคะ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ แล้วเรามาดูสิคะว่าเรื่องสำคัญอะไรที่คุณจะต้องรู้ตอนนี้เลยจากพลังงานของคุณเนี่ย พลังงานดีๆของคุณเนี่ยค่ะ คุณเป็นคนที่มีความรู้ เป็นคนเก่งกาจ เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ดี ฉลาด มีเสน่ห์ และเรื่องสำคัญที่จะต้องรู้คือเรื่องอะไรคะ หกดาบค่ะ ตอนนี้คุณกำลังเริ่มใคร่คิดไต่ตองแล้วว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ณปัจจุบันเนี่ยมันดีพอหรือยัง เริ่มมีความรู้สึกว่ามันควรที่จะ move on ไปหาสิ่งที่มันดีกับตัวเองหรือเปล่า หรือไม่ คุณกำลังใคร่ครวญอยู่นะคะ ตรงกับ High Priestess คุณกำลังใคร่ครวญว่าควรจะไปไหม ควรจะอยู่ ควรจะออกไปไหม สามดาบ เพราะตอนนี้คุณเริ่มรู้สึกกังวลใจ ไม่แน่ใจกับการตัดสินใจที่จะไปหรืออยู่ดี ก็เลยขึ้นสามดาบขึ้นมา รู้สึกลังเล แต่ก็มีแอบเจ็บ แอบเสียใจเล็กๆ ในขณะนี้นะ ว้าว The Lover ขึ้นมา อืม คุณกำลัง ไม่มั่นใจหรือเปล่าคะ กับความสัมพันธ์ของคุณที่กำลังคบกันอยู่เนี้ย ว่าควรจะไปต่อหรือไม่ รู้สึกลังเล รู้สึกมีเรื่อง กังวลใจเศร้าใจเนาะ มีเรื่องไม่เข้าใจกันหรือเปล่า อืม แล้วเรามาดูต่อสิ ว่าเรื่องอะไรกันแน่ ทำไมถึงเกิดการไม่เข้าใจกัน อยู่ๆก็ไม่เข้าใจกัน มีเรื่องไม่สบายใจกัน แล้วปรับจูนต่อได้ไหม ห้าเหรียญ เปิดต่อนะ The Hierophant แปดเหรียญ อืม จริงๆแล้วอยากจะจะบอกเป็นสอง สองส่วนค่ะ ในส่วนของคน คนที่กำลังคบกันอยู่นี่เหมือนกับลังเลใจ ไม่มั่นใจกับคู่ที่ตัวเองคบอยู่ เพราะเหมือนว่า อาจจะ บางสิ่งบางอย่างไม่ลงตัว ฐานะการเงินอาจจะมีปัญหานิดหน่อย จึง จึงมีความคิดว่า เราจะคบกันไปต่อดีหรือไม่ไปต่อดี นะคะ อันนี้หนึ่งพลังงานนะ กับอีกหนึ่งพลังงานก็คือกำลัง ลังเลใจ เรื่องการที่จะออกจากงานตรงนี้ดีไหม เพราะงานตรงที่ทำอยู่เนี่ย เหมือนจะไม่ ไม่ตอบโจทย์ อยู่มาแล้วไม่มีความสุข การเงินก็ไม่พอ ควรที่จะ move on ทั้งๆที่ตัวเองเป็นคนที่มีความสามารถ เป็นคนเก่งกาจ เป็นคนเก่งมาก แต่ผลตอบแทนที่ได้รับไม่เป็นที่พอใจ ก็เลยอยู่ในช่วงที่ตัดสินใจว่าอยากจะไปดีหรือไม่ไปดีนะคะ มีสองกรณีนะ เพราะฉะนั้นเรา เราให้ไพ่ตอบให้เราสิ แนะนำให้เราหน่อยค่ะ ว่า แล้วเราจะออกหรือจะอยู่ดี ขอแนวทางหน่อยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะ ขอแนวทางหน่อย ว่า จะทำอย่างไรต่อไปดี ขอคำแนะนำหน่อยค่ะ อือหือ The Sun ราชินีเหรียญ ห้าไม้เท้า ขอขยายห้าไม้เท้านะคะ อืม จากไพ่นะคะ บอกได้เลยว่าคุณกำลังเถียงกับตัวเอง ขัดแย้งกับตัวเอง ทะเลาะกับตัวเองอยู่ค่ะ ว่าจะทำอย่างไรดี จะไปหรือไม่ไป แต่สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือ คุณนั่นแหละค่ะ เป็นคนที่รู้ดีที่สุด คุณเข้าใจเรื่องราวดีที่สุด คุณรู้ว่าควรจะอยู่ต่อกับสถานการณ์นี้หรือควรจะไป แต่แนวโน้มการ move on ค่อนข้างเยอะ เพราะ The Sun ขึ้นตรงที่ หกดาบ นั่นแสดงว่า ถ้าที่ตรงนั้นเป็นที่ที่ทำให้คุณไม่สบายใจ ไม่ ไม่รู้สึกว่ามีความสุขใจที่จะอยู่ตรงนั้น คับแค้นใจ เศร้าใจ ลังเลสงสัยกับที่ตรงนั้น ไพ่อยากจะบอกว่าให้ move on ค่ะ แล้วคุณจะพบกับ ราชินีเหรียญ ความมั่นคงค่ะ ความมั่งคั่ง สมบูรณ์ ให้คุณตัดสินใจค่ะ move on เลิกคิด เลิกขัดแย้งตัวเองได้แล้ว คุณจะคิดได้ มาค่ะ ให้ไพ่พี่ พี่ผีเสื้อแนะนำคุณ สักสองใบนะคะ ไพ่อยากจะบอกว่าคุณควรออกค่ะ จากสถานการณ์ที่ไม่ทำ นี่ไงคะ ความปรารถนาอันร้อนรุ่มของคุณ คุณทราบอยู่แล้วค่ะ ว่าที่ตรงนี้ไม่ใช่ที่ที่คุณควรจะอยู่ ไม่ใช่ที่ที่คุณจะอยู่แล้วมีความสุข คุณมีพลัง คุณมีความสามารถ คุณไปต่อได้ค่ะ จง จงมั่นใจและในตัวเองให้มากๆค่ะ นี่ค่ะ มองเห็นคุณค่าของ ของสิ่งที่มี คุณเป็นคนเก่งค่ะ คุณเป็นคนที่มีความสามารถ ถ้าตรงนี้ไม่เห็นคุณค่าคุณ move on ไปสู่ในที่ที่ใหม่ หรือไปหาคนใหม่ที่เขาเห็นคุณค่าของคุณ ทั้งสองกรณีนี้คือคำตอบนี้เลยนะคะ คำตอบนี้เลยคือคำตอบของคุณ คุณจะคิดได้ว่าควรจะไป แต่ไพ่ก็ยืนยันว่าคุณควรจะไป ขอให้คุณโชคดีนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ